มาทุกคนกินเมียนหมักเดือน้ำข่อยเด้อตำโพสิไข่ คนหมักเดือเต็มถาด
แซ่บบ่ นั่ง นั่งข้าวแซ่บบ่
มาพี่น้อง ลุยก่อนไม่เท่ามอนแหละสวัสดีสบายดีจ้ามาแม่สักแขก
มันมีตังค์เนาะอันนี้
เจ้าก็นั่งต่างสูงหันเลยแหละ อืม ใบมันก็กินได้หมากก็กินได้พี่น้อง
เอาใบก็อ่อนๆได้เนาะกินกับลาบปลาคือสิแซ่บเนาะใบมันเนาะ ได้ได้
ได้เห็นไหม
อืม อืม
อืม
มันกินกับลาบปลาใบมัน
ลงมะเขือ
กินน้ำกินนี่
พี่แม่ไปเอาน้องลุงพี่น้องเลย คนละฟาดก่อนเราซะ พอดี มะขามสองหมากผสมไปไหน
วิตามิน
อืม อืม
มันสูงแล้วได้มานี่
อืม
ตีนมือเริ่มแตกแล้วเนาะนะ
ใบมันก็แซ่บเลย
มันเหมือนว่า
อืม เป็นอะไร
จ้ะ
บ่เผ็ดเป็นไดเนาะ
อืม เจ็บเจ็บกว่านี่
ขอไปอยากเผ็ดเผ็ดหลาย
เจ็บกระเพาะอะไรก็คือ
อืม เผ็ดอ่ะนะ
กระเพาะนี่มันอยากโซดเลย <laughs> เนาะ กินเผ็ดแล้วก็เจ็บกระเพาะแพ้กระเพาะ
ที่หมากนี่นะ อืมก็หมุนมาอยู่เนี่ย
อืม คิดมาฮะบ่ได้เผ็ดนะฮะมันเจ็บกระเพาะบ่อยากกิน
พอดีแล้วใช่ไหม
อืม เออตำใส่มะขามดิบแซ่บเชียวนะนี่
อืม
บ้านนี่กินน้ำข้าวบ่สมเนาะ
อืม อืม
ไอ้ทองเห็ดแก้ว
กินกับหยัง
มะขามมันประเม็นเอากระบอกกินกี้
บ่ อืม
เบิ่งใบมันสิลองใบมัน หัดมันเนาะ ใบมันขับก่อนเที่ยวครับ
ไปมันก็แซ่บคือกัน หมากก็แซ่บ
มันเดียวพออีนัดนี่เริ่มเป็นอ่ะ
อืม เป็นชุกข้าวเดียว
เนาะสุกแล้วก็บักที่มัน
หล่นเบิด เบิดกระป๋องอีก แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเลยล่ะกินทานกระทานบ่ทานกระเนา
เดือน แม่ เป็นพันเนาทิม
อืม ถ้ากระเม็ดคือกันกินทานกระทานบ่ทานกระแกติมะ
อืม
บ่ได้ลงไปเก็บไว้อยู่หัวนาจังมีบ่มี
ขอยคือบ่สังเกตเห็นขอยไปคุจิโร่
บ่มีนะเขามาเก็บเอาไปขาย มันแก่หมดเนาะ เขาเก็บเรือเขาเก็บหั่น
ข่อยกลายไปทางบ้านอีหยังวะ
บ้านไหน
พักเมกหลายหลาย แถวทางบรรทัดนะเขาไปทางบรรพนสิมมา
อืม
อ๋อหลายเลย
บ่
อืม
อยู่แคมทางบ่หรือเขาไหน
แคมทางเลย
อ่า
ต้นบักใหญ่บักใหญ่งาม ใบอ่อนผุเต็มอยู่แคมทาง
อืมก็บ่ได้ บ่กล้า
น้ำใหม่น้ำนาเขาแหละ เหมือนบอกกล้าบ่อยากจอด
บ่อยากจอดแล้วมันอยู่ป่าอยู่
ใครสิไปขี่ถี่บ่หลายบ่หลาย
อยู่ป่าอยู่ดงเลย
อืมบ่ป่าแคมทางทางดำ
อืม ดำก็ยันมันบ่มีเฮือนคนยันมีแต่ป่าแคมกะ
ถงนาเกี้ยวกับจี้อยู่
อืม
แต่คอยไปจอดดิเลย
มันไปฮะ
อืม
ไปเช้านี้
โอ้ยไปโดนแล้ว
อืม ยายมอนมอนไปตลาดแล้วบ่ ยามเช้านี่พากันไปตลาดเนาะ บ่
อืม
กับอีน้อยฮะ
ตลาด
ไปซื้อของกิน
ขนาดนี้ยังเผ็ด
เนาะ
อืม
มากินไปกินมาเผ็ดเนาะ
เผ็ด เห็นเขาตำ แดงๆ
บ่กล้าเลย เผ็ดเนาะ
ตรงหอนท้องเลย
อืม
กัดกินไปกินมาเนี่ยหัวจิงไข่มันมันกับเผ็ดหัวจิงไข่กับพูดหนึ่ง
อืมมันก็เผ็ดคือกันหัวจังไคเนาะ บักทั่วไห้นี่ล่ะมีแต่บักใหญ่ๆเนาะ
ข่อยเขาไปซื้อปลาสิเขาไปเขาไปโหลในตลาดจ้ะ
อืมซื้อปลานิลฮะ
อืม นี่มาต้ม อืม
มันโต ละแสนละบ่โตแปดเก้าสิบละบ่ปลากันเนาะ
ตัวเก้าสิบ
อืม เปลี่ยนฮอดแช่ตัวเดียวนะฮะ
อ่อนๆมันอยู่ลม อยาก เอามา
อันนี้กินปลาละสองมื้อละ
เจ้าฮะ
ต้มส้มแน่แจ่วแน่มื้อวานมื้อวานนี่แจ่วมื้อชื่นนี่ก็นะต้มส้ม พอซื้อมา เจ็ดโตห้าสิบพัน ปลาคอมีแต่แค่จำแคนผู้ใหญ่
เราไปซื้ออีใส่บ่
บ้านเวิน เราไปบ้านเวิน
โอ้
เมื่อวานนี่ เราไปส่งเครื่องบ้านเวิน
เด็ก
มันไปพารานมือวานมือก่อนนี่เราไปบ้านเวินมือวานนี่เราไปอัน พารานอีนายแม่ ไม่เท่านะว่าซื้อซอยแหน่กิโลว่า อยากได้เงินซื้อหมากซื้อภู ร้อยตู้ต่อสาวพันเราซื้อมา ต้องไป
ไปกินนมเด้อเดี๋ยวแม่ซื้อนมมานี่เด้อแม่เด้อ
ให้แม่
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บมาแม่เอ้ยมอน
เขาจะเฮ็ดตำๆให้เจ้านั่งนั่ง
ซื้อขนมมาให้ตาเมฆไปหัดนั่งลุงมาแต่โรงเรียน กินเมียงพาก็กินเมียงยามมื้อแลง
บ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดได้นี่แม่หาจังเผ็ด
มาเยอะมาเยอะ
กินไปเรื่อยๆเลยเผ็ดเนาะ
เฮ็ดหัวสิไข่
หัวชิงไข่เนี่ยมันเผ็ดอยู่แล้ว
นี่
ทำไปใส่ลายนี่ให้มันเป็นกินยังเผ็ด
อืม สิบหน่วยนี่นะ
พอดีกินเนาะหมักเหลือเนาะ
อืม อืม
กินกับลาบป่าค่ะ
เข้ากันนะ
อืม
ป่นก็ได้นี่
ลาบปลาป่นปลา
อืม อืม
มันเหลือเนี่ยมันบ่ได้ผาดมันแซ่บ
อืมมันเลือกพออีนักแค่นะ
อืม มันพอดีกิน
หลายคนกินเลยใช่ไหม อืม เอาใบอ่อนมันก็มัน
อีกตอนมันดิ
ใส่ตอนปลาแดกแล้วมันจะได้จี
เนอะ
จีกตอนปลาแดกแล้วมันแซ่บ กินแต่เมี่ยงนะ
เผ็ดเลย
เผ็ดแล้ว
เผ็ดนะ
ไอ้จิ้มน่ะขี่รถหับส่งบ่ แล้วขับส่งเข้ามาเลย
มาแล้ว
จะขั้นรถหับส่งสายนี่
โอ้มันกันสามสี่ขั้นผู้เนาะ
แม่นบ่
หลายเลย
จากแรกแต่มันเป็นคันมัน
อืม
เป็นกายคันหนึ่งแหละ
บ่บ่แม่น
ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า
บาย
บ๊ายบาย บ่ขี่